โอ้ยสรีกมี่มีหอ<ป> <c oughs> ยด <c oughs> รีพลปลาตกเจวซีฟูดถาหึงอะไรแล้วยันกระโจิ้มจำเจวกระเซ็บกันเนาอ มือนี้กะกาบตะไคายสบายดีพี่น้องวุฒสกุลสกุลเนาะมือนี้กาพ่อกับแม่น้องโซือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพ่อกับแม่น้องโซกมือนี้กะเป็นเวลาต้นแดงแส่วนสภาพอากาศบ้านกะสีลมลมพี่น้องเอ้ยมือนี้ค้นล้มหอนค้นลมหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามือนี้กะแม่น้องโซกว่าสิไปหางมหอยเสรีพี่น้องเอ้ยคืออยากสนุกดีกินดนเนาะโอเคแต่ว่าไปมือนี้กาไปไปคนเดียวหรอกไปกับย่ายแ้วกับแมองโซกแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนต่างๆเพื่อนกับยูสวนโอเคแต่ว่่่าาสสิิไดด้้้้บหอออยยมมมืนนนีีกะะเเ๋วตแงโ แต่ว่าก่อนไปเป็นนกโสกะกะขาบ็คุ้เรียบที uh, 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 ่ท uh, ุกท uh, şey uh, ่านที uh, ่เขาให้กระตังใจเป็นโสกเนาะมากระเดก็ะเซยให้กะเขอบคุณได้หลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งไปนั่งเปนนองโสกเนาะว่าสิได้โบหอยมันนี่นะไปเอาเออเขาสิไปใส่ดุป่าแม่เห็นโบไปหาป่าเออไปเก็บหอยดุไม่เบหอยอยู่ใส่ทางไปเก็บหอยเลยดุเออทางเอาโดยสิได้โบหอยมันนี่ฮะพี่ดีเอาหอยเลุโดยจะมากับพี่แน่ดุป้าหาอุ มากับแม่อู้เน่กับแม่เน่กับแม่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 ผู้อู้ได้สันพ่ออู้อยู่ใส่ผู้อู้เชิญพูนโอ้พ่ออู้เผาสวนแล้วว่ะโอเคไปเก็บหอยน้ำลงโซกพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ตอนนี้ก็ย่างหดทงนาเด็กพี่ลงเอ้ยู่ทางลงโซกันเล่นทางง่ายยางก้นไว่ใว้พูนย่างไวอ่ดีเราง่ายแต่ว่าเขาก็ม่เราไม่ถอกน้ำเด็พี่น้องเอ้ยู่เนี่ยนี่เป็นอันถือว่าถอกน้ำเด็พี่น้องเอ้ยู่ป้าตุีบุลนก์ใครเกี่ยวเด็พี่น้องเอ้ย ใหน่ากันเทางยายกับหูหูอยู่ทางลงโซกัะเรียนตามคณะอยู่ทางยายกับลงโซกะลงรุยได้พีง้อบาทนี่หัวท้งคนไม่อู้ดึงดึงดึงเห็นมะลูกหอยเหรอสี Số bay hoi, hỏi hoi mê hỏi nè hoi, nhoi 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 ta nhoi nhoi ta nhoi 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 អត់មកសួរផងអីជ័យកាត់បាទអូយໂຕនេះក៏សងងរបស់ໃຫຍ່នេះនេះហួយហួយនេះអីនេះឡាំឡាំនេះអូយ ตอนอยู่ป้าเขาเลยสามน่วยป้าเขาก็จะถอกน้ำหนองนี่งามอดีตป้าสีขาวๆสิเป็นนกเลยนกกระจิบเป็นกลิ่นก้นเริ่มถอกน้ำเริ่สีดงหนองผมซุ่มถอกยังทุ่มก้นยาาศทำให้ทางหน้าหนองยอหายอยู่ห่ายกินไงกยิ่น่ง่ายไบ้านเขาเองเนาะ ลมวีวีอยู่พี่น้องไอ้พวกนี้อากาศดีมือนี้ถือว <myślę> ่าลมพี่น้องเอ้ยบริหอนคือมื่อนั้นมื่อนั้นโอ้ยบริษีว่าเลยพี่น้องเอ้ยควากหอนจกคิดผิดคิดถือเอามานำพี่น้องเอ้พวกเนยด้วยนำตะคองบนป่าตุกทางง่ายกับยางพลาลาขึ้นมานะลูกเจ้าบุญญาต่ปีงบ่ไร่บริหอยนะไอนยู่ใช่หรือหอยใช่ เบาคือเดียอยากเ่นน้ำโอ้ยแมบป็คแมบนี่ผมไปหาอู่อพี่ๆมาคล้องเบอร์นี่ือสิมีอยู่คล้องนี่บุคอยมีปันไหนพี่น้องอุนานามเดือกปันคุณแหละฮากรบโบหินนะ่ะนะ จะมีต้นไม้หน่อยนะเฮียจะมีต้นไม้หน่อยนักเต้ว่าน้อยหน่อยละขายดีไหมน้่ยยังไง กลมดื้อพี่น้องเอ้ยหนุ่มโศกหูเห็นหนามบ้านเห็นอีจังเลยคืนนะลูกยามน่ะลูกกูเขาใหญ่กูอยากคอยมีเป็นไอ้หอยหอยกันดิเน จะวักหน่วยง่ญยอยู่เพราะว่านะ,ะ,จะเจ้าก็บคายส่วนมันก็ลืมจะเมิดนำ้ำมีเ่าไหมน้อยๆเนาะใช่จานพีน้อยนกรปักนะทย,ยากกระคื่นสิได้เนาะ จัังคนอาลูกมันหลายดีหน้อยมันอยู่สวนรามจะมาเกลี่น้ำไหลจะได้แบบบอยอมเมื่อพี่น้องเออได้นั่งน้ำในบาดนี่ลาไปนด้เมื่อลูกอุ้ยกะห้าวเอามาน้ำเลยสนอกพ่อน้าให้พราพ่อเขาเมาลองโซ่ก็ได้ เลาะมืออะก่อนพี่น้องเอ้ยโบได้ดอกโบไว้น้ำลงโซ่คุณป้าโต้ต้นป้าเขาก็จะอึ้กทึกคือโคบนองโซ่อันตรายแห้งเพื่นเอาเลยจะ่าอะไรก็ร้ายเติมพอกินอยู่หรอกพอกินแดงอยู่โบไว้น้ำลงโซ่ผ้ามืออะก่อนจะเบิ้งเตรียมทาสีโดดน้มเพี่อนเราพ่นกาบบกาจะโดดเบิ้งกาบบ ไออตดอ้ยนงไ้ปย่างลงน้ย่างเมื่อนะห้วยโอยากมือพ้อไปพ่อนน้าให้กูพ่อีอยังบาทนี่ไปเมื่อลูกน้องโซกไปเมื่อลูกจะเบิ่งตีพี่น้องจ่าสิโรดน้ำผมมันเดิกเลยลูกมันดกไปถมคอลูกถมคอ มากำลังโซ่งวันนี่ปวดหัวพี่น้องเอ้ยทนโรยดูโรยไปย่างผมไม่อู้แล้วยางก้อนแล้วหอดผุแล้วแล้วว่าเมื่อเมื่อเมื่อเราอะโชคลื่นไหลเรวอะต้นกอเขาก็จะตะพื้นตะพื้นอยู่ย้ายผัหอยหอยยังแม่หอยกีคมบ่มีบ่ ังสุกเลนัดขาเขาจน้ทบมันจะกาดยามแดง อะไรบ้างเนี่ยนี่จะเป็นหอยจูบเลยโอ้หอยจูบอะไรดีหอยจูบนี่โอ้หอยสุรีตรงนี้มีหอยสุรีปาขนทุกวัน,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 นเดียวกันหนี่โอ้ตัว แนี่มีตห้อยคีโคมีเหรอคีโคมีโอ้ยโอ้ยก็เธอเกอดทำนายเหอ กานิกาเก็บหอ,อยกระเลาะพี่น้องเอ้ยปลาตปลาหนองโุกมานำมันนี่บุญบายสาหักเลยน้อยกระไรต่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยก็คือพ่อได้กินอยู่เดี๋ยาวาก็สิซีนเมื่อก้อนบันนี้เดี๋ยวเมื่อพ่อกันอยู่เฮือนพ่อไรบันนี้ เฮ็ดกินกับพี่น้องอวยบาทนี่โอ้ยหอยกะนี่เอื้องแต่ของเล่นของเล่นได้เลยดูหอยกะดิโอ้โหก็หอยขีดขมก็ลายเลยเด็กมันสวกรัติแล้วแต่หอยสดีหอยขี้คมกับั้งไว้กินเมื่อไหร่ ส่วนที่วีกาสิเป็นหอยขีย้โคมพี่น้องเอ,อ๋หรือว่าเอิอเจนเนอเรตคือหอยจูบแหละนี่ได้บักลายหนึง่งเลยตัวนี้เดบักลายหนึ่งแต่ว่าตัวนี้สิเป็นหอยซะดีแต่ว่าไม่ลงโซ่สิต้มหอยซะดีพี่น้องเอ๋บาซิโก้ยเอามือนสู่ตากับย่ายกินแต่ว่าตัวนี้ก็สิครังไว้กินมื่อไม่สนอกนี่เดี๋ยวล้างหอยต้มก่อนมันหน้อยใหญ่ย ข้าหมอตมหอยไว้ก็มาเลยใบเดี๋ยวถามมันซุกหมดและจากเสียงลงมาจิ้มเดี๋ยวตำมกพริกก่อ็พอแต่ว่าอันตำมกพริกนี่กะตำมะพริกเค็ดแจ่วเปลี่ยนใจไหมเดี๋ยวพี่หนุ่ยทั้งตาทั้งตาพยายามเขางี้เพื่อสิโกโ้ได้อีเพื่นปะเพื่อสิโกโ้ได้เอาราต้มต้มแล้วก็จิ้มจำแจลเราทอดแซ่บเปะจัดให้ตามท้องคอเลยพี่น้องโอเค อุ้ยอยังเฮียสิเดี๋ยวปรุงเกลือไปง้อก่อนเสร็จเปง้อจากหน่อยตามวยเกลือง้อรุ่งมดมีแต่สามารถสิเป็นตะก,กินมานตามยปลาแดะอุ้ยปลาแดะก,กันปลาแดกกะกับข้าวก,กรีดิ่งตามไปน้ำต้มจากน่อยน้ำต้มหอยนี่แล้วไผัก Thả bạc bán bạn bán bạc bán cái bán chắc xong bán ok bán bạn bán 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 seafood bán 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 จินจำเจียวกระเซ็บก็ได้นาะนี่พี่น้องกับเขาแรกแม่น้องโสงมันนี่กะไรตุ่มหอยพงศ์ไอซูตากับย่ายกินอาตจะอิจวาตั้งใจว่าสิ่ก้อยกับคากแหละทั้งตาว่าอู้ตกก้อยหรอปะมันยากแล้วมันจิ้มกินไปกินมันโลดสัมบ่ายหรอปะถ้าอยากเข่าแห้งเลยพี่น้องเอยโอเคมาเลิกพี่น้องเลิกกินเขาแรกแม่น้องโสงมันนี่ไรตุ่มหอยพงศเอกกับเจียวอาหารบานเฮาพี่น้องเอยกินง่ายอยู่ง่ายแจ็คเส็ดจะได้นาะ mày có nhắn kỳ năng có được bự mày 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 mày

ในการเป็นนักส่งลิกิทเขากินอันเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพล็กจำเนียรู้พี่น้องเด้อคลิปหน้าจะพอกันไหมแต่ว่าพอพลาที่ว่าขึ้นมาบพวกไม่ไหมกย่าลืมกดไลค์กดแชร์พาไปส่งของแม่น้องจูกแน่เป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปแต่พอพลายไม่อยากพาคลิปไม่ไหมกย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกดติดตามพาไปส่งของแม่น้องสูกในเด้อพี่น้องเด้อ